ยาที่ใช้รักษาพาร์กินสันนะคะถ้าใช้ไปนานๆแล้วค่ะจะดื้อยาหรือเปล่าคะคุณหมอ
ครับจริงๆ concept ของการดื้อยานะคุณนุ่นหมอว่าคงจะ ท่านผู้ที่ถามมาเนี่ยคงจะได้ concept มาจากเรื่องของการทานพวกยาปฏิชีวนะเนอะเพราะว่าในเรื่องของการทานยาฆ่าเชื้อเป็นเวลานานเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการดื้อยาแต่ว่าในเรื่องของการดื้อยาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับในโรคพาร์กินสันนะครับเพราะว่าโรคพาร์กินสันเนี่ยเป็นเรื่องของความเสื่อมทางระบบประสาทยาที่ใช้เนี่ยเป็นการทดแทนสารสื่อประสาทโดปามีน
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาแพทย์ให้เนี่ยเราจะพยายามทดแทนสารสื่อประสาทโดปามีนตามปริมาณที่เราคิดว่าร่างกายของผู้ป่วยแต่ละท่านต้องการ
ค่ะ
นะครับแล้วเวลากลไกที่การทดแทนเนี่ยครั้งหน้านี้คุณนุ่นหมออยากที่จะเขียนแบบวิธี อธิบายถึงกลไกการทดแทนนิดนึงแต่พูดสั้นๆง่ายๆก็คือว่าการทดแทนนี้จะต้องสม่ำเสมอนะครับโดยที่แพทย์จะต้องแนะนำเทคนิคของการกินยาให้ผู้ป่วยในแต่ละมื้อและทำให้ระดับยาหรือสารโดปามีนนั้นมันต่อเนื่องนะครับทั้งวันพูดง่ายๆอย่างนี้นะครับเยอะหน่อยในช่วงกลางวัน น้อยหน่อยในช่วงกลางคืนนั่นคือเกณฑ์หรือหลักของการรักษาโรคพาร์กินสันในปัจจุบันเลยในจุดตรงนี้คราวนี้ประเด็นเรื่องของการดื้อยาที่หลายๆท่านเข้าใจกันและเข้าใจผิดเนี่ยมันมาจากไหนมันมาจากตรงนี้ครับว่าโรคเนื่องจากโรคพาร์กินสันเป็นการเสื่อมตามเวลานะครับเพราะฉะนั้นการเสื่อมต้องบอกว่าในความเป็นจริงเนี่ยเพิ่มขึ้นตามเวลา นะครับแต่ผู้ป่วยแต่ละรายเพิ่มมากน้อยแตกต่างกัน เรามีวิธีชะลอความเสื่อมอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้นะคุณนุ่นเนาะในจุดตรงนี้พอความเสื่อมเพิ่มขึ้นตามเวลาปั๊บเนี่ยเหตุผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าระดับยาที่ผู้ป่วยในหลายๆรายที่ต้องการเมื่อระยะเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยมักจะเพิ่มขึ้นตามเวลา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยที่รับประทานยารักษาโรคพาร์กินสันในระยะยาวก็คือว่า ต้องใช้ปริมาณยาที่เพิ่มขึ้นตามเวลานั่นคือแต่ละคนเพิ่มมากน้อยแตกต่างกันนั่นคือประเด็นที่หนึ่ง อย่างที่สองก็คือว่าระดับยาหรือช่วงเวลาที่ยาออกฤทธิ์นั้นสั้นลงในแต่ละมื้อที่ท่านทาน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นด้วยปริมาณยาที่ต้องใช้เพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากความเสื่อมที่เพิ่มขึ้นนะครับ ระยะเวลาของยาที่ออกฤทธิ์ที่ทำให้ผู้ป่วยแต่ละท่านเคลื่อนไหวดีนั้นมักจะสั้นลงในแต่ละมื้อที่เขาทาน อันนี้ทำให้ผู้ป่วยหรือครอบครัวหลายๆรายเข้าใจว่าอันนี้เรื่องของการดื้อยา แต่จริงๆไม่ใช่เรื่องของการดื้อยาเป็นเรื่องของการเสื่อมที่อาจจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นตามเวลาในผู้ป่วยแต่ละรายทำให้แพทย์จะต้องทำการปรับยา คราวนี้คือประเด็นหลักเนาะแต่หมอจะขอเน้นอีกนิดนึงคุณนุ่นว่าอย่างนี้เวลาผู้ป่วยต้องทานยาเพิ่มขึ้นหรือช่วงระยะเวลาสั้นลงเนี่ย ไม่อยากให้ผู้ป่วยทุกท่านตกใจว่าโอ๊ยความเสื่อมฉันเพิ่มขึ้นแล้วฉันเป็นพาร์กินสันเพิ่มขึ้นอันนี้เดี๋ยวบางครั้งผู้ป่วยจะคิดเข้าใจผิดไปหมดนะครับมันมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เขาต้องใช้ยาเพิ่มขึ้นและยาออกฤทธิ์สั้นลงด้วยอย่างเช่นยกตัวอย่าง ท่านที่ท้องผูกดื่มน้ำน้อยยาดูดซึมไม่ดีก็จะทำให้ ช่วงของยาออกฤทธิ์น้อยลงคิดง่ายๆดูดซึมไม่ดีก็ต้องกินยาเพิ่มขึ้นเพื่อให้ระดับยาเท่าเดิมอันนี้เป็นประเด็นที่1นะครับหรืออาจจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องในลักษณะที่ว่าผู้ป่วยหลายๆรายทานยาหลายตัวหลายๆโรคยาตีกันพูดภาษาง่ายๆนะมี interact กันทำให้ยาพาร์กินสันออกฤทธิ์น้อยลง ก็เป็นประเด็นตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแพทย์เวลาผู้ป่วยท่านนั้นมีอาการนะครับผมและแพทย์ปรับยาหรืออะไรต่างๆตัวนี้ แพทย์กับผู้ป่วยจะต้องคุยกันนะว่าสาเหตุหลักของเขาคืออะไรนะครับบางรายอาจจะเป็นเรื่องของพาร์กินสันที่เพิ่มขึ้นบางรายต้องแก้เรื่องของการดูดซึมและเรื่องของอาการท้องผูกดื่มน้ำเพิ่มขึ้นนะครับแต่ที่สำคัญคือเนาะที่เราทำทุกครั้งเลยนะคุณนุ่นว่าคือเวลาคนไข้มาหาเราเนี่ยเราจะต้องทวนยาที่เขาทานทุกชนิดนะครับ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่ยาพาร์กินสันยาทุกตัวที่เขากินเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้ป่วยและครอบครัวเนี่ยช่วยแพทย์ที่รักษาท่านอยู่เนี่ย นำยาที่ท่านทานทุกครั้งมาอันนี้สำคัญมากๆนะครับผู้ป่วยบางรายบอกว่าเอามาหาหมอประจำอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเอายาไว้ที่บ้านอันนี้ไม่แนะนำนะครับถ้าท่านนำยาไม่ได้เพราะว่าเยอะหรือว่าไม่อยากถือมาเราต้องมี
ค่ะ
list ยานะครับและในปัจจุบันง่ายมากเลยคุณนุ่นถ่ายรูปแชะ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 กล่องยาใช่ไหมครับแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมส่งให้แพทย์ดูนะครับขณะที่ท่านปรึกษากับแพทย์ท่านนั้นเนี่ยหมอคิดว่าเป็นสำคัญมากๆและจริงๆก็คือเพื่อผลประโยชน์ของตัวท่านเองและเพื่อความปลอดภัยของท่านเองครับ